ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันในวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night มี เอฟ เอ ครับให้คอบอลได้ติดตามรับชมได้ลุ้นได้เชียร์กันหนึ่งคู่นะครับ เกมที่ซิตี้กราวด์ นอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับ คู่นี้เล่นกันตีสองครึ่งเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาแชร์ทีเด็ดพูดคุยกันได้ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ มาเช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งสองทีม Nottingham Forest ถ้าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยอยู่อันดับที่สาม ส่วน Ipswich ลุ้นหนีตายอยู่รั้งอันดับที่สิบแปด ก็เชื่อว่าวันนี้ทั้งสองทีมน่าจะมีการ rotation ในบางตำแหน่งนะครับ ก็ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญนะครับ Forest เองถ้าโฟกัสได้ก็คงจะเลือกไปติด top four ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนม้าขาว Ipswich นะครับ ถ้าต้องเน้นจริงๆต้องไปเน้นหนีตายในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้ถ้าเช็คความพร้อมในเรื่องของนักเตะเนี่ยโอ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ดูจะพร้อมกว่านะครับ ส่วนอิปสวิชตัวเจ็บเพียบเลย เอนซีโซ แอ็กออกเบเน่นะฮัตชิสัน เกมรุกก็มีปัญหาการบาดเจ็บก็เชื่อว่าวันนี้ก็คงจะมีการปรับเปลี่ยน หรือจะจัดเต็มอันนี้ก็คาดเดากันได้ลำบากนะครับ เพราะว่าบางทีมก็ใส่เต็มเหมือนกันในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพของอังกฤษนะครับ ฟอร์มหลังของทั้งคู่นะครับ Nottingham Forest ในการลงเล่นนัดล่าสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ผลงานดีเยี่ยมนะครับ เสมออาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนอิปสวิชนะครับ ห้าเกมหลังแพ้ไปถึงสาม เสมอหนึ่ง แล้วก็ชนะหนึ่งเกมรอบที่ผ่านมากับการชนะหนึ่งเกมนี่แหละที่บุกไปชนะโคเวนทรีสี่ประตูต่อหนึ่งอ่าส่วนการเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกเกมแรกที่ซิตี้กราวด์เนี่ยสนามแห่งนี้นะครับ Nottingham Forest ก็เฉือนอิปสวิชไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ดูวันนี้เนี่ย รายละเอียดในเรื่องของตัวผู้เล่นการที่จะมีการ rotation แล้วคุณภาพนักเตะมันจะดีกว่าก็คือ Nottingham Forest นะครับ เชื่อว่าวันนี้ก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนเกมรุกอาจจะใช้โซซ่าโจต้าซินวานะอโวนิยี่ได้ลงเล่น แต่ผมก็เชื่อว่านูโนเอสปริโตซานโตเนี่ยก็คงจะกันเหนียวไว้อะอย่างฮันสันโอดอยมอร์แกนกิฟไว้หรือเอลังกาคริสวูดพวกนี้ก็คงจะมีชื่ออยู่ที่ซุ้มนั่งสำรองพวกไรอันเยสดานิโลนะมี โมเรโนนะแนวรับหรืออาจจะเป็นแมตต์เซลโอลาไอนาพวกนี้ก็อาจจะได้ลงเล่นต่อเนื่องก็น่าจะเป็นชุดผสมคงไม่ rotation คงไม่ส่งสำรองหรือว่าดาวรุ่งทั้งหมดนะครับส่วนอิปสวิชดูตรงนี้แล้วเนี่ยข้อจำกัดในการใช้งานนักเตะก็มีโดยเฉพาะเกมรุกก็อาจจะต้องมีทางด้านเลียมดีแลบสโมดิกนะครับมีแจ็คคาร์กแล้วก็รวมไปถึงฟิโรจีนที่นัดที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพ้ไป สองสามเนี่ยยิงไปคนเดียวสองประตูก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับคายุสเต้ทาวเซนดาร่าโอเชโตนเซเบ้พวกนี้ก็น่าจะได้ลงเล่นเหมือนเดิมแต่ว่าด้วยศักยภาพของ คุณภาพนักเตะนะครับแล้วก็ตัวจริงตัวสำรองแล้วก็นักเตะที่มีสภาพความพร้อมเยอะกว่าเจ็บน้อยกว่าอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็เล่นที่ซิตี้กราวด์ด้วยนะมาถึงตรงนี้ผมก็เชื่อว่าถ้าลุ้นกันจริงๆเนี่ยโอ้โหนอตติงแฮมฟอเรสต์ลุ้นถึงรอบลึกๆได้เลยนะครับเพราะว่าทีมที่เหลืออยู่เนี่ยแข็งแกร่งจริงๆก็เหลือแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับอ่ะผมเชื่อว่านอตติงแฮมฟอเรสต์น่าจะผ่านอิปสวิชไปได้นะครับนูโน่น่าจะมีพวกตัวหลักกันเหนียวไว้อยู่ที่ซุ้มนั่งสำรองถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการ rotation ก็ตามนะครับน่าจะชนะอิปสวิชไปได้อ่ะอย่างน้อยก็แค่ก็ก็เฉือนไปนะครับเฉือนก็เข้ารอบก็ถือว่าโอเคส่วนอีกหนึ่งรายการผมไปที่ศึกลาลิกาสเปน Monday Night มีเหมือนกันนะครับเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลจะเปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนคู่นี้ชอบบียาร์เรอัลครับน่าจะผ่านเอสปันยอนน่าจะชนะได้แบบสบายๆสองคู่ฟุตบอลวันจันทร์ชอบไปที่เจ้าบ้านทั้งหมดเลยนะครับ เอฟ เอ ครับชอบ Nottingham Forest ส่วนศึกลาลิกาสเปนชอบบียาร์เรอัลนะครับพูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะฮะแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลเข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาแชร์ทีเด็ดกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ